รีวิวตู้เย็นนะจ๊ะ รีวิวตู้เย็นที่แบบว่าอัดแน่นมาก อัดแน่นแฮงหลาย ทั้งหน่อไม้ ทั้งเห็ด ทั้งแบบผัก รีวิวตู้เย็น <laughs> มีทั้งผัก ผักดิบ มีทั้งหน่อไม้ เอ้า มีทั้งเห็ด เออ แม่นหยังอันนี้ อ๋อ มีทั้งมะฮุ่ง เอามะฮุ่ง อันนี้หน่อไม้ อันนี้หน่อไม้ที่ต้มมาก่อน แล้วก็เห็ดเนาะ แล้วก็ที่แบบว่ามันเข้าช่องแข็งบ่หมดเนาะ ก็เลยเอาไว้ในนี้ก่อน แล้วก็สิมีเห็ดลวก เอ่อ เห็ดต้ม เห็ดต้ม ไข่ ผัก มีตั้งแต่ชั้น ชั้นนี้ ชั้นนี้กับผัก อันนี้เป็นผักบุ้ง แล้วก็จะมีผักมะระ มะระเก่ามะระใหม่ที่เก็บมารวมกันไว้เนาะ ให้เบิ่งผัก อันนี้มะระใหม่ที่เก็บมา อันนี้หน่อไม้ เบิ่งเห็ด เบิ่งหน่อไม้จ้า เบิ่งรวมๆกันเนาะ อันนี้ผักที่ลวกไว้ อยากกินยามใดจัดยามนั้น มีมะแตงพร้อม มีผักดองพร้อมจ้ะ แต่ว่ายังบ่ทันได้กินเนาะอันนี้ <laughs> อ๋อ แน่นอัดอัด แน่นอัดอัดจ้ะในตู้ เดี๋ยวล้างผักก่อนจ้า ให้เบิ่งแบบว่าของกินในตู้เนาะว่ามีหยังแหน่เนาะ มีทั้งหน่อไม้ มีเห็ดขม มีผักมะระใหม่ที่เก็บมา แล้วก็มีอันยอดข่า อันนี้เป็น เอ่อ เห็ดขมเลยจ้ะ อันนี้ก็เห็ดขมเลยจ้ะที่ต้มแล้วเนาะ เอามาไว้ชั้นล่าง เพราะว่ามันตู้มันน้อยเนาะ อันนี้เป็นหน่อไม้เอาไว้ชั้นเทิง อันนี้ตำมะฮุ่ง อันนี้ตำมะฮุ่งบ้านๆ อันนี้เป็นขวดน้ำแค่นี้นะจ๊ะ เห็นในตู้เนาะ มีในตู้เนาะ แล้วก็มีผัก แล้วก็มีโซดงโซดา มีไข่ที่แบบว่าซื้อมาจากตลาด เดี๋ยวสิกินของผักเก่าก่อน ผักบุ้งนี่เดี๋ยวสิกินกับตำมะฮุ่ง ตำมะฮุ่งเนาะ เพราะว่าตำมะฮุ่งก็สิตำไว้แล้วล่ะ ตำเพิ่นไว้แล้วล่ะ แล้วว่า เอ้ย กิน กินให้มันหมดซะ แต่ว่าว่าบ่อยากให้มันเหลือนะจ๊ะ ถ้ามันเหลือแล้วมันสิ อันนี้เนาะ ก็เลยแบบว่า โอ้ เฮ็ดใส่ตู้ไว้ดีกว่า เฮ็ดใส่ตู้ไว้ แล้วก็จะมีหน่อไม้ต้มที่ไปหามาเนาะ แล้วก็จะมีเห็ดขม เห็ดขมอันนี้ก็ไปหามาเนาะ สองรอบ รอบอัน อันนี้ อันนี้ไปหารอบแรก อันนี้ไปหารอบสอง รอบสองจะเป็นชั้นนี้ แล้วก็จะมีหน่อไม้รอบแรก รอบสองจะที่ไปหาเนาะ แล้วก็จะมีผักมะระเก่าที่แบบว่าไปเก็บมาครั้งก่อน แล้วก็มีมะระใหม่ ผักบุ้งก็มีจ้ะ มีทั้งต้ม มีทั้งแบบว่าดิบเนาะ อยู่ในนี้ทั้งหมดเลย ให้เห็นแบบว่าของกินในตู้ อันนี้ชั้นเทิงก็จะมีหมูแล้วก็มีปลา เพราะว่าตู้เย็นมันน้อยอะนะจ๊ะ ตู้เย็นมันน้อย ก็เลยแบบว่าเออเอาไว้แค่นี้ละ เออ เอาไว้แบบตามมีตามเกิดแน่นอัดเลยจ้ะ แทบจะหายใจบ่ออกแล้วจ้ะตู้เย็น ให้เบิ่งตั้งแต่ชั้น ชั้นนี้ ชั้นนี้ก็แน่นไปด้วยอันนี้จ้ะ สี่ อันนี้สิห่อใบตอง ห่อใบตองก่อนนะจ๊ะ ก่อนเอาเข้าตู้เย็นเนาะ เพิ่นก็อยู่ได้โดนอยู่นั่นแหละจ้ะ เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์พู้นละจ้ะ เฮากินข้าวเดียวก็หมดแล้วจ้ะเนาะ วิถีชาวบ้านเนาะ วิถีแบบบ้านๆจ้ะ อันนี้ผักเหนี่ยวผักกระถินที่จะกินกับตำบักหุ่ง แต่ว่าล้างแล้วล่ะ เดี๋ยวสิล้างผักไว้อีกรอบนึง